ดร.ณฐพรย้ำเตือนกกต.เลือกตั้งครั้งนี้หากเป็นโมฆะต้องรับผิดชอบ เมื่อวันที่ 26 มีนาคม 2566 ดร.ณฐพร โตประยูร อดีตที่ปรึกษาประธานผู้ตรวจการแผ่นดินได้กล่าวเตือนกกต.เรื่องการจัดการเลือกตั้งที่ไม่เป็นไปตามบัญญัติรัฐธรรมนูญ ระบุว่า ขอเตือนคณะกรรมการการเลือกตั้งหากการเลือกตั้งครั้งนี้ต้องตกเป็นโมฆะขอสรุปได้เลยว่าเป็นการกระทำของกกต.ที่จัดการเลือกตั้งไม่เป็นไปตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญมาตรา 224 วงเล็บ 2 ควบคุมดูแลการเลือกตั้งไม่เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรมกกต.มีพฤติการการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายในหลายๆกรณีเช่น 1. การที่เลขากกต.จับมือกับไอลอเกี่ยวกับการแจ้งเหตุการณ์กระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งซึ่งเป็นกลุ่มองค์กรเอกชนที่รับเงินสนับสนุนจาก NED และร่วมเคลื่อนไหวล้มล้างการปกครองและยกเลิกมาตรา 112 ร่วมกับกลุ่มผู้ชุมนุมทางการเมืองที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยว่าล้มล้างการปกครองซึ่งกกต.ก็ทราบดีอยู่แล้วว่าสมาชิกของไอลอบางคนก็ลงสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกล 2. ไม่ตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญมาตรา 98 บุคคลผู้มีลักษณะดังต่อไปนี้เป็นบุคคลต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกผู้แทนราษฎรวงเล็บ 3 เป็นเจ้าของหรือผู้ถือหุ้นในกิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนใดๆ 3. การให้พรรคการเมืองหลายพรรคโฆษณาหาเสียงเพื่อจูงใจให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งลงคะแนนให้แก่ตนเองหรือผู้สมัครอื่นตามมาตรา 73 ห้ามมิให้ผู้สมัครหรือผู้ใดกระทำการอย่างหนึ่งอย่างใดเพื่อจูงใจให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งลงคะแนนให้แก่ตนเองหรือผู้สมัครอื่นด้วยวิธีการดังต่อไปนี้วงเล็บ 1 จัดทำให้เสนอให้สัญญาว่าจะให้หรือจัดเตรียมเพื่อจะให้ทรัพย์สินหรือผลประโยชน์อื่นใดอันอาจคำนวณเป็นเงินได้แก่ผู้ใด 4. การให้บุคคลภายนอกมาครอบงำพรรคการเมืองและพรรคการเมืองบางพรรคยังบังอาจประกาศเป็นปฏิปักษ์ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เช่นยกเลิกมาตรา 112 5. การไม่พิจารณาผู้ช่วยหาเสียงปฏิบัติตามระเบียบกกต.ว่าด้วยวิธีหาเสียงข้อ 6 วงเล็บ 1 หรือวงเล็บ 4 ซึ่งทำหน้าที่ได้เพียงพื้นๆเท่านั้นไม่มีบทบาทและหน้าที่ในการปราศัยและดีเบตตามสถานที่ต่างๆดังที่เป็นอยู่การกระทำดังตัวอย่างที่กล่าวมาข้างต้นจะเป็นเหตุให้เหมือนกับกรณีเมื่อวันที่ 8 พฤษภาคม 2549 ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะและต่อมากกต.ก็ถูกศาลฎีกาพิพากษาจำคุกนี่คือคำเตือนครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand